เสริมความเข้มอย่างลงตัว บ่งบอกสไตล์ความเป็นคลาสสิกด้วยฟิล์มโทนดำจากทาง SmartTec ฟิล์มเก่าเสื่อมสภาพไม่ช่วยลดความร้อนและรังสี UV ลูกค้าเลยเลือกใช้ฟิล์มรุ่น Super Black รหัส SMP 35BK ทั้งคัน เป็นฟิล์มนาโนคาร์บอนไม่มีโลหะผสม ความเข้ม 50% สามารถช่วยป้องกันรังสี UV ได้เกือบ 100% และยังลดความร้อนได้ดีอีกด้วย หลังจากติดเสร็จแล้วภายนอกดูสวยเข้มกำลังดี เหมาะกับสไตล์อย่างรถคลาสสิก มองจากภายในดูใสเคลียร์ มองเห็นภายนอกได้อย่างชัดเจน สัญญาณดิจิตอลหรือ GPS ผ่านได้ 100%รับประกันสินค้า 8 ปี หากใครสนใจสามารถทัก inbox ได้ที่เพจ Facebook SmartTec Film หรือโทร 02 444 3044 พร้อมให้บริการแล้วที่ร้านตัวแทนทั่วประเทศ